สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ FC หมดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับสาวนุกคือเก่าที่ช่องสาวนุกสาวลาวพี่น้อง มื้อนี้สาวนุกก็ออกมาไฮ่มานายามแมลงเนาะพี่น้อง ก็สิไปเบิ่งอีแม่เพิ่นตัดดอกไม้ไปขายเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมกันเลยว่าดอกไม้สาวนุกมันหลายส่ำใดเนาะพี่น้อง พุ้นแหละเนาะ สิไปนะอีแม่เพิ่นพุ้นพี่น้อง เพิ่นย่างไปก่อนแล้วเนาะ ตัดดอกดาวเฮืองพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นอีแม่เนาะพี่น้อง
สบายดี
แม่จะตัดดอกไม้ไปหยัง
ขาย
ตัดไปขาย แพงบ่แม่เจ้าวะ แพงบ่แม่
บ่แพง
4-5 พันนี่แหละเนาะ เพิ่นว่าพอได้ซื้ออัน
ได้ซื้อแป้งนัว
พอได้ซื้อแป้งนัวเพิ่นว่าพี่น้อง นี่เด้เนาะ ดอกไม้ ดอกดาวเฮืองก็บ่อยากงามปานใดเนาะแม่ อยากงามปานใด อีแม่เพิ่นบ่ได้โหดเนาะพี่น้อง อยากงามปานใด ดอกดาวเฮืองเนาะพี่น้อง แล้วแม่กบแข้งคมบ่เนี่ย กบแข้งคมอีพ่อเพิ่น แม่ มีหยังมาเฮ็ดผักเจ้านี่แม่ ป้า งามจับเจือได้แม่อันนี้ฮะ หมุ่นเบิดเลยพี่น้อง มันขวัดขี้ดินถมผักอีแม่เบิดเลยเนาะ มีของสนุกตัด ปุ๊ ต้นนั้นก็งามพี่น้อง สิตัดหลายเติบเนาะพี่น้อง มันอยากเหี่ยว เหี่ยวก็งามแม่เอ้ยนี่ งาม
ขนาดน้ำใส่
เอาน้ำใส่ให้มันชื่นพี่น้องเอ้ย บัดนี้สาวนุกสิตัดซอยแม่เนาะพี่น้อง สิให้แม่เพิ่นเป็นมือกล้องให้พี่น้องบัดนี้ งามงามพี่น้องเอ้ย ดอกไม้สาวนุกกะ คันแม่นหดน้ำนี่งามกว่านี้พี่น้องเอ้ย อันนี้บ่ได้หดน้ำเนาะ อาศัยเอาน้ำหมอกพี่น้องเอ้ย
เอ้ย ได้แต่ดาบมันน่ะ
แม่งขี้ไห้คือมีไว้
ดาบดีมันแตก ได้แต่ตัวนั้นแหละ ชื่อตัวนั้นมาผม
งามนะพี่น้อง
ไม่น่าแปลงหรอก อยู่น้ำไม่เป่าอาบไป
พูดละสนุกกับสิพาไปทางผู้น้องพี่น้องมาเนี่ย โอ้สนุกกับสิไปตัดเอาอยู่พี่ละพี่น้อง พี่อยู่พี่งามเนาะพี่ นี่ งามอะไร แม่จะมาปลูกใหม่บ่นี่ฮะนี่ต้นนี้งามนี่ งามอะไรพี่น้องตัวนี้ งามอะไร แม่จะมาข้างไรนี่ฮะอันนี้แล้วงาม สนุกสิมาตัดตัวนี้เนาะพี่น้องงามงามตัวนี้ ตัวนี้นะงามพี่น้อง มันกำลังดอกใหม่เนาะ งามอะไรพี่น้องเอ้ย งามอะไรนะดอก ตัดดอกไม้ไปขายพี่น้องเอ้ย โอ้ยงัวหย่องหมดแล้วตัวนี้ งัวแม่หย่องหมดเลย ดอกน้อยแล้วงาม ดอกอันนี้งามเลยตัวน้อยมัน ก็ ดอก งามนะพี่น้อง ดอกงามพี่น้องเอ้ย หมดแล้ว สนุกจะเอาอันนั้นมันขึ้นเนาะเพราะว่า มันถือขี้ดินนะพี่น้อง เพิ่นสิกอกไม้ก่อน เอาดิก้มกระแตบแห้งกับพี่น้อง แก้ประดอกใหญ่มัน ต้นไหนก็งามพี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่มันเนาะ มีหลายพันธุ์เลยพี่น้องเอ้ย ดอกไม้น่าสนุกเนาะ เดี๋ยวไปกล้าไว้อยู่พี่น้องในแก่ปะนี่ บ่ห้องดอกเนาะพี่น้องคันมันน่ะกะเขาเดียวมันก็ดอกแล้วพี่น้อง ใช้เวลาเขาเดียว มันห่าวไปแล้ว เอาโตแก่มันไปหว่าน นะอะไร ได้หลายเติบพี่น้อง โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สนุกก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงซ้ำนี้เนาะมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแห่งเสียงแห่งใจให้สนุกเด้อเนาะได้สั่งคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อเนาะที่สำคัญก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเนาะพี่น้องสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสนุกสาวลาวไปแล้วเด้อพี่น้อง สบายดีสวัสดี เข้าหน้าหนาวแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพเด้อเนาะ